สบายดีท่าชมมนี้มารีวิวบึงการสร้างวัดใหม่วัดสมสนุกบ้านยมราชเหนือเมืองยมราชแข่งขงมวนเนาะว่าพิ่นเฮ็ดไปຮອดຂั้นตอนได้แล้າเนาะถือว่าได้จักเปอร์เซนล้วเอาไปบึงนกันเลยเ

เจ้เน้อยังยน้องอากาศเลย่รงานอะไรนะ่แงานน่ัีู่ช่างน้อยกรช่ก้น้องาซับ พ่อแล้วพ่อตัวทีทพื้ดิ่อแล้วพอแล้วเอาตัวโบกบุตรปุใส่หินนั่นบุตรหิ้มใส่ตัวก้กคืออะไรคือกันลุดค่ะทำตัวใช้ไร้คือกอบเป็นข้าวมันเป็อ เยอนค่าพเจ้ให้อีกแล้วเนาะชางเนตเ้าใส่รถพีนนะใส่ได้ใส่เนเสาสองแีกให้อีกแล้วพวกน้้องน่าเลยคิดดีนั่นแล้วเพื่นเราเะแเลยร้ามเยี่ยมโอ้โหไม่ ไม่อยาด้วยนะสองขนนึ่งยังบ่ได้ฉันเอาข้นเข้าไปอีกสามขี่ขน ยาบ่งบุษงแล้วเขาบกเขลือ่ะมาจากกินน้ำไปเมื่อกี้อเียงแล้วจังมา